โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆยาย
ปาดโถซุบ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 เฮา ซุบมันสิได้แกงเฮาลุ้นกัน จริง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  อุ้ยกำลังเป็นหนุ่มจ้า
รอบนี้แหละมาท่านดอกเห็ดดอกตูม
เป็นหนุ่มค่ะเป็นหนุ่ม
สุเทียมาแต่ท่านดอกบาน
ว้ายขอเหยียบค่ะขอเหยียบขี้แตกขี้แตน แปะเลดค่ะแปะเลด
ป้าดยายโอ้ย ยายอยู่ในอยู่รอใหม่ก็มี
เอากองไว้ก่อนกองไว้ก่อน
เออ
ว้าย ย่าเถอะ เอาเลยเป็นป่ะนี่
เอาเลย เพราะว่าคันขนาดนั้นแล้วมันมีแต่สิบาน
ถ้าซื้อเขานี่50 บาทนะคะเนี่ยอยู่ตลาด
ใช่ อันดอกเหยียบอันบีบีใส่ในกล่องโหลดยาย
อันนี้เป็นเสือเนาะ
แม่น
มันกินได้อยู่ได้ล่ะ เอาบ่
เอาไปน้ำสนะ
เสียดาย ไม่มีเสียอยู่แล้วก็ต้องไปเฮ็ดให้มันดอก หาอีกก่อน
เปิดอันไม้ทางนี้ออกน้ำนี่
หามีอีกสิ มันมีดอกคุณนะคะอะไรมีแต่เสือมันอุ้ยนี่นี่นี่
ก็จะว่ามันอยู่ใต้ไม้เพราะว่ามือนั้นมาน่ะมันอยู่ใต้ไม้
เสียงหยัง
นั่น พี่ป้าดยายเสือน
แม่เจิน
ป้าดจิเถอะ
มันลักหมอนอยู่ใต้ไม้อย่ามันกูเหยียบไม้อย่ามันแปรแอดเลย พี่ลีพี่ เบิ่ง
มาเบิ่งดู
ดีนะบ่ได้เหยียบไม้ว่าหั่น
เห็นบอเสียข่อยไปนั่นนั่นอยู่ใต้ไม้นั่น
อันนี้ก่อนน้อยเอาไว้ก่อน
อ๋อมันทับห้วยเอาออก
แต่ว่าต้องเอาไม้ออก มันสิบ่ใหญ่นี่
ส่วนนี้ก็มีเด้มือนั่นนี่นี่ส่วนท่านนี่
ขาว
เอาเส้นละมอง
ทั้งหมดเลยนะ
ขาวมีแต่เสียมันเลยเนาะ
ทั้งหมดเลยนะ ต้องรอนะพี่หนู ป้าดสิโถพี่น้องฉันมาหลายเถอะค่ะ เฮ็ดเปี้ยงยี่ซืน ว่างไว้ค่ะโอ้มื้อนี้เขาสิได้กิน
<laughs> นี่นี่นี่มาเอาเปิดมุมนี่ได้นี่เปิดนี่นี่นี่มองยาหลายๆนี่
มันมักอยู่นี่
นี่ดอกมันหันมันอยู่นอกตะกี้
นี่นี่อันนี้น้ำเนี่ยทางนี่ล่ะมือน่ะเก็บกับอันเมซื้อเราเมแสงมาเก็บต่อนั่น
ใช่ นั่นหน่อยๆเด้อ โอ้ย
นั่นเห็นไหมบอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่ามันยังไม่ใหญ่อ่ะ
เอาออกมาเลย
เปิดทั้งปลาหยาน้ำมูนี่นะ
เอาสีขาวออกมา มันน่ะนั่นเด้ มันตอนนี้เฟี้ยงมันเหมือนมันฝังอยู่ในดินเด้
แม่น
ก็มองนี่เบิ่งไปนี่
บ่ทันได้คั่วเคี่ยวออกมา
เที่ยดู
เอาบ่ นี่ในนี่แม่มาลักหลีอยู่ในอันนี้เอาออกว่าได้ได้ไหมมันหนัก พี่อะหนู ว้าย
วันนี้มาท่านดอกตูม
แม่ไม่ชอบเลยนะลูกถ้าเราจะเล่นที่โคลนแล้วเดิน
เราต้องปิดไว้เก่า มีบ่
อีกสองมือมาเก็บอีก เอ้า
ไปย่าง
อุ้ยเหยียบอีกซะ
ไม่เหยียบดอก
ไปแอบแลกอีกซะ ได้เห็ดดีใจค่ะก็ได้ทองคำ